และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกใหม่นี้นะครับ จังหวัดสระแก้วเองถือว่าเป็นจังหวัดแรกๆเลยนะครับที่พบการแพร่ระบาดและยังพบผู้ติดเชื้อรายวันอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้เองนะครับ จังหวัดสระแก้วก็มีการวางมาตรการอย่างเข้มงวด ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเชิงรุกหรือว่าเชิงรับนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะร่วมกันสกัดกั้นและก็ลดจำนวนผู้ป่วยให้ลดลงอย่างสุดความสามารถ วันนี้ครับเราจะพูดคุยนะครับกับคุณเกียรติศักดิ์จันทราครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะถามประเด็นแรกเลยค่ะว่าตอนนี้ค่ะมาตรการที่สำคัญนะคะก็คือมาตรการในเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะตอนนี้ทางด้านของจังหวัดสระแก้วเนี่ยเราได้มีการดำเนินการในเรื่องของการฉีดวัคซีนมีการวางแผนยังไงบ้างคะท่าน
คือตอนนี้เบื้องต้นได้รับการจัดสรรเป็นสองรอบนะครับ
ค่ะ
ครับ
รอบแรกก็สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับในที่เสี่ยงมากๆเช่นในพื้นที่อะไรประเทศตลาดโรงเกลือ นะครับไม่ว่าจะผู้ที่ทำงานอยู่ในตลาดโรงเกลือหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสสัมผัสเสี่ยงกับผู้ที่อาจจะใช้ในพื้นที่ดังกล่าว
ครับ
รัฐบาลเองก็มีนโยบายที่อยากจะผลักดันให้ พื้นที่ที่เสี่ยงนะครับได้รับการดูแลซึ่งรอบแรกเนี่ยเรา ได้รับการเนี่ยทั้งหมดหนึ่งหนึ่งหมื่นโดสนะครับก็คือเป็นสองรอบรอบละ
ค่ะ
ทั้งหมดคือห้าพันคน
อืม
ฉีดสองรอบหมื่นครับ
อืมค่ะ
แล้วรอบที่สองนี่ก็เพื่อใช้กับอุปกรณ์ทางการแพทย์อันนี้สามพันคนครับตอนนี้เบื้องต้นเรื่องของวัคซีนเราเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ก็คาดว่ามาเลเซียและประเทศใต้ก็อาจจะคงเป็นเหมือนกันไป หลายจังหวัดทั่วประเทศได้รับการจัดสรรในรอบครับ
อืมค่ะ
ครับ
อืม
ท่านผู้ว่าครับตอนนี้หลายจังหวัดนะครับก็มีมาตรการออกมาอย่างเข้มงวดนะครับ บางจังหวัดก็คือการสวมแมสนะครับ ถ้าหากไม่สวมแมสออกจากเคหสถานนี่ก็จะมีการปรับมีอะไรอย่างนี้นะฮะตอนนี้ที่สระแก้วเองมีมาตรการอย่างไรบ้างครับท่าน
อืม
ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าต้องเรียนว่าของเราเนี่ยตัวเลขนี้เนี่ยสิบสี่คน
ค่ะ
ครับ
เป็นผู้ติดเชื้อผู้ป่วยรายใหม่ถ้ารวมสะสมก็ร้อยสิบคน ถ้ารวมๆก็รักษาหายไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนยังคงเหลือรักษาอยู่หนึ่งร้อยหกสิบห้าคนประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งอะว่าง่าย
ครับ
ร้อยร้อยกว่าคนที่รักษาอยู่ ช่วงแรกเนี่ยเป็นการติดเชื้อมาจากเรียกว่าจากภายนอกจากคลัสเตอร์ของสถานบริการนะครับ
ครับ
แต่ในขณะนี้ก็พบว่าก็ เป็นเรื่องของการ เอ่อเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างประมาทอาจจะไปร่วมกิจกรรมต่างๆที่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นตัวเลขก็ยังจะเป็นอย่างนี้แหละครับบวกลบสิบ
อืม
นะครับวันนี้ก็สิบสี่เมื่อวานนี้ก็แปดอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไม่หมดดังนั้นการออกมาตรการนี้ก็คงจะเน้นเรื่องการ
ครับ
จัดกิจกรรมนะครับว่าเราห้ามเรียกว่าห้ามกิจกรรมรื่นเริงสังสรรค์ทั้งทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
พวกงานบุญทั้งหลายก็เนี่ยได้จัดบ้างจัดได้บ้างแต่ไม่มีการรื่นเริงครับจะไปงานบวชแล้วไปฉลองกันเนี่ยไม่ได้เลยครับ
ครับ
ค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าเองค่ะได้วางมาตรการในการที่จะมีการตรวจเชิงรุกเพื่อหาคนที่ติดเชื้อแล้วก็มีมาตรการในการรับเข้าไปรักษายังไงบ้างคะท่านคะที่จังหวัดสระแก้วนะคะ
ตอนนี้เราเรามีการจัดตรวจเชิงรุกนะครับไม่ว่าจะเป็น active case finding นะครับเสี่ยงทั้งหลายครับคือต้องเรียนว่าในจังหวัดสระแก้วเองก็มี แรงงานชาวต่างชาตินะฮะโดยเฉพาะกัมพูชาครับ โดยเฉพาะ ช่วงเวลานี้ก็มีข่าว การแพร่ระบาดในใน หลายพื้นที่ในประเทศกัมพูชานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางจังหวัดนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลเองให้ความสำคัญครับเราอยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มงวดนะครับ ก็ยืนยันว่าถ้ามีปัญหาเราจะเข้าไปแก้ไขให้เร็วที่สุด นะครับ
ครับในส่วนของโรงพยาบาลสนามของสระแก้วตอนนี้เป็นยังไงครับท่านฮะภาพรวมมีการเปิดเพิ่มบ้างหรือเปล่าครับแล้วหรือว่าอย่างไรบ้างครับท่านอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึง
ตอนนี้เรามีโรงพยาบาลรวมถึงโรงพยาบาลสนามรวมแล้วสามร้อยแปดสิบห้าเตียง
ครับ ครับ
สามร้อยแปดสิบห้าเตียงซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่าเรายังมีคนที่เหลือรักษาอยู่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าราย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมีเตียงเหลืออยู่สองร้อยยี่สิบ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ยัง double อยู่นี้เรายังไม่ห่วงครับแต่ว่าเราก็จะระหว่างการเตรียมการปรับโรงพยาบาลเพิ่มเติมผมเรียนตัวเลขนี้
ครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลสนามเนี่ยว่าเมื่อรวมกับโรงพยาบาลสี่เนี่ยก็คือผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้ติดถูกไหมครับ เรียก
ครับ
อืม
ว่าตรวจแล้วป่วยครับถ้าป่วยน้อยไปโรงพยาบาลสนามถ้าป่วยมากไปรักษาโรงพยาบาล
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ตัวเลขอย่างนี้ทีนี้คนที่ค่าเสี่ยงสูงถ้าตรวจแล้วไม่พบว่าเชื้อบวกเราเข้าโลโก้ควอรันทีน แต่เราก็จัดไว้อีกชุดหนึ่งนะครับเพราะนั้นยืนยันว่าการดูแลทั้งผู้ผู้ป่วยนะครับที่มาจากการตรวจสอบสัมผัสเสี่ยงสูงหรือผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงแต่ยังไม่พบเป็นครั้งแรกเนี่ยเราก็เอาเข้า แอล คิว นะครับเพื่อพิจารณา จนกระทั่งรอบสองและครบกำหนดกักตัวสิบสี่วันก็จะครบเราเที่ยวก่อนบ้างครับเพราะตอนก่อนนั้นที่เราเจอเห็นว่าคนที่ตรวจครั้งแรกจะไม่กลับมาตรวจเจอเป็นผู้ติดตอนหลังก็มีทำให้ตัวเลขเนี่ยเดินต่อจุดที่จบพูดจริงๆต้องเจ็บบทต้องแบบพูดทั้งหมดเลยนะครับเข้าสู่ระบบหมดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่าก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะทางในเรื่องของข้าราชการหรือว่าหน่วยงานรัฐเองที่ต้องมีการออกมาตรการที่ต้องบอกว่ามีโทษต่างๆด้วยแล้วก็ในส่วนของภาคพี่น้องประชาชนที่จะต้องมีการกักตัวเมื่ออาจจะเป็นความเสี่ยงต่ำก็แล้วแต่จะต้องมีการกักตัวแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกไว้นะคะว่าต้องงดการจัดกิจกรรมทั้งหมดก่อนนะคะเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดครั้งนี้ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะท่านเกียรติศักดิ์จันทราที่มาร่วมพูดคุยในรายการขอบคุณมากค่ะท่านคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ อืมใช่ครับ นะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ